หลังจากที่ไปขายของตอนเช้ามาแล้วครับวันนี้ครับ ก็มาจอดรถอยู่ใต้ทางด่วนครับจอดรถอยู่ใต้ทางด่วนก็กินข้าวเช้าครับ ก็ไม่ถือว่าเช้าเท่าไหร่ครับ ตอนนี้ก็ประมาณ สี่โมงครับสี่โมง วันนี้ขายของไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ วันนี้ขายของไม่ดีเท่าไหร่เพราะว่าเป็นวันหยุดครับเป็นวันหยุด วันนี้เป็นวันอาทิตย์ครับ กินง่ายๆครับ ข้าวเราก็หุงมาจากบ้านครับ ข้าวก็หุงมาจากบ้าน กับข้าวก็ทำมาจากบ้านครับกับข้าวก็ทำมาจากบ้าน ยุคนี้เศรษฐกิจไม่ดีก็ประหยัดหน่อยครับประหยัดหน่อยครับ เพราะถ้าไปซื้อกินนี่ก็ มื้อหนึ่งหรือว่าคาบหนึ่งมื้อหนึ่งนี่ก็ตกอยู่ประมาณ เกือบสองร้อยครับเกือบสองร้อยครับ ตอนนี้ก็ขายของไม่ดีไม่ค่อยดีครับขายมะนาวขายมะนาวไม่ค่อยดีครับถ้าจะให้ซื้อกินทั้ง เช้าทั้งเที่ยงทั้งเย็นนี่ก็ตกไปเกือบห้าร้อยกว่าบาทครับห้าร้อยกว่าบาทครับ ก็ คงจะไม่มีกำไรครับเพราะว่าของก็ขายไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับขายก็ไม่ดีเท่าไหร่ครับ จอดรถกินง่ายๆครับจอดรถกินง่ายกินข้างทางครับใต้ทางด่วนครับเนี่ยก็เป็นบรรยากาศครับ นี่ก็จะเป็น ป่าใต้ทางด่วนครับใต้ทางด่วน หลังพุ่มไม้นี้ก็จะเป็น ทุ่งนาครับหลังพุ่มไม้นี่ก็จะเป็นทุ่งนา หลังพุ่มไม้นี่ก็จะเป็นทุ่งนา ครับชีวิตพ่อค้าอย่างเราเรานะครับชีวิตพ่อค้าอย่างเราเรานี่ก็ ไม่มีอะไรมากมายครับไม่มีอะไรมากมายครับ ข้าวก็หุงมาจากบ้านกับข้าวก็ทำมาจากบ้าน หิวตรงไหนก็จอดกินตรงนั้นครับหิวตรงไหนก็จอดกินตรงนั้นครับ ใครยังไม่กินข้าวก็มากินด้วยกันนะครับ ข้าวกินด้วยกันครับ ข้าวเช้าครับก็ อาจจะเย็นนิดนึงครับข้าวครับเพราะว่าทำมาตั้งแต่ตอนเช้าครับทำมาตั้งแต่ตอนเช้านี่ก็ ช่วง สี่โมงเช้าแล้วครับข้าวอาจจะเย็นนิดนึงครับ กินง่ายอยู่ง่ายครับกินง่ายอยู่ง่ายครับชีวิตพ่อค้าอย่างเราเราครับ กำไรวันหนึ่งก็ไม่เยอะครับถ้าจะก็คงไม่ไหวครับ ข้าวเช้าด้วยกันนะครับ หลังจาก กินข้าวอิ่มแล้วก็ มานั่งรอครับรอ พี่ชายครับพี่ชายกำลัง กับน้ากำลังกินข้าวอยู่ครับ ส่วนผมก็กินเสร็จแล้วครับกินเสร็จแล้วครับ กินง่ายๆครับกินง่ายๆอยู่ง่ายๆครับชีวิตพ่อค้าอย่างเราๆนี่ก็ วันหนึ่งกำไรก็ไม่เยอะครับวันหนึ่งกำไรก็สามสองสามร้อยครับ ถ้าวันไหนก็ขายดีเราก็สี่ห้าร้อยครับถ้าจะมากินข้าวซื้อข้าวตามร้านกินมันก็ไม่มี ตังค์จะเหลือเข้าบ้านครับก็เลยต้อง อยู่ง่ายแบบนี้ครับ พบเจอกันคลิปหน้านะครับ พบเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับคลิปนี้ครับ